วันนี้มีสปสช.จ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ ก็แปลว่าเขาไม่ต้องเข้าไปแออัดอยู่ในโรงพยาบาล
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช จัดกิจกรรม NSTDA Meet the Press เรื่อง A-MED Care Pharma บริการเชื่อมร้านยาดูแล สิบหก อาการ แพลตฟอร์มดีๆ เพิ่มโอกาสเข้าถึงบริการสาธารณสุขทั่วไทย โดยเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้พบปะพูดคุยกับนักวิจัยผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม โดยมีตัวแทนผู้บริหารจากสภาเภสัชกรรม มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้งานแพลตฟอร์มในกิจกรรมครั้งนี้
ตัว A-MED Care ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัว Digital Healthcare Platform ซึ่งทาง สวทช เนี่ยจะเป็นผู้ผลักดัน ตอนนี้เราก็ได้มาทำงานร่วมกับทางสภาเภสัชแล้วก็สปสชนะก็ได้ทำงานมาอย่างที่ว่าก่อนหน้านี้จากในช่วงโควิดแล้วก็มาทำงานต่อเนื่องกันเป็นภารกิจที่ให้ประชาชนได้รับประโยชน์นะจากจากโครงการนี้ครับ
ก็อย่างในหลักการนะคะว่าถ้าเราดึงคนไข้ที่เจ็บป่วยเล็กน้อยไม่ต้องให้เข้าไปแออัดที่หน่วยบริการก็เป็นแนวทางหนึ่งของการลดความแออัดนะคะแต่เดิมก็จะมีแนวทางในการที่คนไข้ที่คุมอาการได้ไม่ต้องเข้าไปแออัดไปรับยาทุกเดือนทุกเดือนอันนั้นก็เป็นการลดความแออัดประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองที่เกิดขึ้นมาทีหลังนี่แหละค่ะว่าเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยถ้าเขาสามารถที่จะหายจากอาการที่เป็นไม่เป็นมากขึ้นก็แปลว่าเขาไม่ต้องเข้าไปหนาแน่นแออัดอยู่ในโรงพยาบาล
สำหรับ A-MED Care Pharma เป็นแพลตฟอร์มการบริหารจัดการ การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทอง เพื่อสนับสนุนการทำงานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช และสภาเภสัชกรรม โดยทีมวิจัย สวทช ได้พัฒนาเป็นแพลตฟอร์มการใช้งานสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ตั้งแต่ระบบการวินิจฉัยโรค ระบบการจ่ายยาตามอาการนำของโรค ระบบติดตามอาการทางไกลผ่านระบบ telehealth สำหรับเภสัชกร และระบบการเบิกจ่าย e-claim
เหมือนเป็นระบบหลังบ้านในการให้บริการของร้านยาเนี่ยซึ่งเดิมเขาก็จะต้องมีการจดบันทึกการจ่ายยาต้องมาบันทึกเดี๋ยวบันทึกในกระดาษไม่มีเครื่องมือนะครับแต่ว่าตัว A-MED Care ทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องมือให้ร้านยาในการบันทึกข้อมูลแล้วก็มีการส่งต่อไปที่สปสช.เพื่อการเบิกจ่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักก็คือทำให้งานที่ร้านยาลดภาระลงนะครับเพราะให้มีเกิดความสะดวกสบายเกิดขึ้นแล้วก็มีความสามารถในการที่จะรับผู้ป่วยที่จะมาใช้บริการในโครงการนี้ได้มากขึ้นตอนนี้อยู่ประมาณ สองแสน กว่าคนมีการใช้อยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ครั้งนะครับ
ปัจจุบันมีร้านยาเข้าร่วมโครงการใช้แพลตฟอร์ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ร้านทั่วประเทศ เปิดให้ผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยใน สิบหก กลุ่มอาการมารับยากับเภสัชกรที่ร้านยาใกล้บ้าน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ประชาชนเนี่ยพอใจ เพราะว่าเขาไม่ต้องเสียเวลา สมัยก่อนเขาต้องจ่ายเงินเอง วันนี้มีสปสช.เนี่ยมาช่วยดูแล แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ ก็ขอให้มีความมั่นใจในร้านยาที่ให้บริการ สิบหก กลุ่มอาการนี้นะคะ ว่าเราก็เต็มที่กับการดูแลคนไข้ค่ะ
สำหรับการใช้งาน A-MED Care Pharma ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการต่างมีเสียงตอบรับที่ดีว่าเป็นระบบที่ใช้งานง่าย อีกทั้งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การทำงานของเภสัชกรในการให้บริการประชาชนสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
ก็คือลด paper ของทางร้านยา แล้วก็ paper เนี้ยก็ถูก move เข้าสู่ในระบบประวัติการใช้ยา ประวัติการรักษาเนี่ยเราสามารถค้นได้ง่ายขึ้น คนไข้รู้สึกดีนะครับกับการที่ ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลแล้ว ก็ลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของเขาเลย อันนี้ก็ได้ผลตอบรับที่ดีมากเลย
ประชาชนที่มีสิทธิ์บัตรทองสามารถใช้บริการได้โดยสังเกตสติกเกอร์หน้าร้านยาหรือตรวจสอบรายชื่อร้านยาได้ที่เว็บไซต์สปสช.หรือสายด่วนสปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ อย่างไรก็ตาม A-MED Care Pharma คือหนึ่งบริการของแพลตฟอร์มบริการทางการแพทย์ดิจิทัลซึ่งเป็น Core Business ของสวทช.ที่มุ่งนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้แก้ไขปัญหาความแออัดของหน่วยบริการสาธารณสุขและช่วยให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ตัว A-MED Care Pharma ก็จะมีบริการใหม่ๆเกิดขึ้น เช่นถ้าอาการไม่ดีมีการส่งต่อ จะต้องส่งต่อยังไงกับโรงพยาบาล แล้วเราก็จะไปสนับสนุนตรงนั้นครับ
สิ่งที่ทางเภสัชกรเนี่ยชื่นชมในระบบของ เอ เมด เนี่ยนะคะคือมันทำให้ทุกอย่างอะไหลลื่นประชาชนก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆแล้วเภสัชกรเองก็ไม่เหนื่อยมากในการบันทึกการส่งข้อมูลข้อมูลทั้งหมดนะคะ